สสอีกหนึ่งรายครับที่ถูกเรียกไปสอบสวน
ฮะ
คือคุณยุทธพงศ์ ปรัชญ์เสถียรสสมหาสารคามพรรคเพื่อไทย
ข้อหาตลกมากเลย
โดนเรื่องอะไรอ่ะ
นั่นน่ะสิ
หมิ่นกองทัพเรือ
หมิ่นกองทัพเรือ
เฮ้ย
ขอข้อมูลด้วยนะเกี่ยวกับช่วงเวลาในการปิดสมัยประชุมสภาและรายละเอียดเกี่ยวกับการอภิปรายในเรื่องเรือดำน้ำแปลว่าที่คุณยุทธพงศ์โดนคดีเนี่ยมาจากการอภิปรายเกี่ยวกับเรื่องเรือดำน้ำ
เรื่องงบประมาณ
แล้วมันผิดตรงไหนอ่ะ
หมิ่นกองทัพเรือ
กองทัพเรือเป็นใครอ่ะ คุณก็เป็นองค์กรสาธารณะเขาก็ตรวจสอบ เขาสสเขามีหน้าที่ในการตรวจสอบงบประมาณ
นี่ไง ก็
อันนี้มันกลั่นแกล้งกันไง
กองทัพเรือนี่ยิ่งใหญ่มากมีศักดิ์ศรีมากคือโอ้โหแบบหมิ่นไม่ได้
ฮะ
ตรวจ สอบการใช้งบไม่ได้บอกว่าการที่คุณไปซื้ออาวุธจีนเนี่ย ซึ่งคนจะข้องใจเรื่องคุณภาพข้องใจเรื่องราคาข้องใจเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย เขาถามไม่ได้
ครับ
อันนี้คือกองทัพเรือหาว่าหมิ่น
ซึ่งอันนี้เข้าข่ายฟ้องแกล้งนะ อันนี้เป็นกรณีตรวจสอบซึ่งเป็นหน้าที่ของสสไม่ใช่เหมือนกรณีคุณปรินานะคุณปรินาเนี่ยถูก
ครับ อ่า ใช่
เรื่องส่วนตัว
ข้อหาเรื่องรุกที่ดิน
นั่นเป็นเรื่องส่วนบุคคลในฐานะที่บุกรุกที่ดิน
หรือวันนี้เป็นแค่ข่าวแบบ แค่ต้องการตัดเวลาให้เขาเสียเวลาเล่นอย่างนี้เหรอ เพราะถึงเวลามันก็ทำอะไรไม่ได้เพราะคุณยุทธพงศ์ทำตามหน้าที่ในการเป็นสสอยู่แล้ว
แม่เขาพูดนอกสภาด้วย
อ๋อ
อันนี้มันเป็นการพูดนอกสภาก็ ถ้ามันเป็นเรื่องหมิ่นประมาทก็มีสิทธิ์ฟ้องแต่ถามว่ากองทัพเรือเอาอะไรมาพูดว่าหมิ่นประมาทกองทัพเรือ
อืมอืม
คือคุณเป็นหน่วยงานรัฐเนี่ยคุณต้องยอมให้ตรวจสอบแล้วคุณชี้แจงเนี่ย
ครับ
คุณชี้แจงประชาชนไม่เข้าใจเนี่ย คุณก็ต้องชี้แจงหมายถึงว่ามันถ้าคุณคิดว่าสสเนี่ยนะฮะ พูดแล้วเนี่ยมันไม่มีน้ำหนัก
ครับพี่ถึก
คุณก็ต้องมาเถียงแทนเถียงกันแล้วก็ให้ประชาชนตัดสินว่าตกลงแล้วใครพูดมีเหตุมีผลกว่าแต่ปรากฏว่ากองทัพเรือไปอ้างโพลเนชั่น
อืม
แล้วคุณจะมาฟ้องสส
ครับ
ครับ <laughs> ไปอ้างโพลเนชั่นมีหลายโพลนะฮะแต่ว่าไปอ้างโพลเนชั่นนะครับ
สสอีกหนึ่งรายครับที่ถูกเรียกไปสอบสวน
ฮะ
คือคุณยุทธพงศ์ ปรัชญ์เสถียรสสมหาสารคามพรรคเพื่อไทย
ข้อหาตลกมากเลย
โดนเรื่องอะไรอ่ะ
นั่นน่ะสิ
หมิ่นกองทัพเรือ
หมิ่นกองทัพเรือ
เฮ้ย
ขอข้อมูลด้วยนะเกี่ยวกับช่วงเวลาในการปิดสมัยประชุมสภาและรายละเอียดเกี่ยวกับการอภิปรายในเรื่องเรือดำน้ำแปลว่าที่คุณยุทธพงศ์โดนคดีเนี่ยมาจากการอภิปรายเกี่ยวกับเรื่องเรือดำน้ำ
เรื่องงบประมาณ
แล้วมันผิดตรงไหนอ่ะ
หมิ่นกองทัพเรือ
กองทัพเรือเป็นใครอ่ะ คุณก็เป็นองค์กรสาธารณะเขาก็ตรวจสอบ เขาสสเขามีหน้าที่ในการตรวจสอบงบประมาณ
นี่ไง ก็
อันนี้มันกลั่นแกล้งกันไง
กองทัพเรือนี่ยิ่งใหญ่มากมีศักดิ์ศรีมากคือโอ้โหแบบหมิ่นไม่ได้
ฮะ
ตรวจ สอบการใช้งบไม่ได้บอกว่าการที่คุณไปซื้ออาวุธจีนเนี่ย ซึ่งคนจะข้องใจเรื่องคุณภาพข้องใจเรื่องราคาข้องใจเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย เขาถามไม่ได้
ครับ
อันนี้คือกองทัพเรือหาว่าหมิ่น
ซึ่งอันนี้เข้าข่ายฟ้องแกล้งนะ อันนี้เป็นกรณีตรวจสอบซึ่งเป็นหน้าที่ของสสไม่ใช่เหมือนกรณีคุณปรินานะคุณปรินาเนี่ยถูก
ครับ ใช่
เรื่องส่วนตัว
ข้อหาเรื่องรุกที่ดิน
นั่นเป็นเรื่องส่วนบุคคลในฐานะที่บุกรุกที่ดิน
หรือวันนี้เป็นแค่ข่าวแบบ แค่ต้องการตัดเวลาให้เขาเสียเวลาเล่นอย่างนี้เหรอ เพราะถึงเวลามันก็ทำอะไรไม่ได้เพราะคุณยุทธพงศ์ทำตามหน้าที่ในการเป็นสสอยู่แล้ว
แม่เขาพูดนอกสภาด้วย
อ๋อ
อันนี้มันเป็นการพูดนอกสภาก็ ถ้ามันเป็นเรื่องหมิ่นประมาทก็มีสิทธิ์ฟ้องแต่ถามว่ากองทัพเรือเอาอะไรมาพูดว่าหมิ่นประมาทกองทัพเรือ คือคุณเป็นหน่วยงานรัฐเนี่ยคุณต้องยอมให้ตรวจสอบแล้วคุณชี้แจงเนี่ย
ครับ
คุณชี้แจงประชาชนไม่เข้าใจเนี่ย คุณก็ต้องชี้แจงหมายถึงว่ามันถ้าคุณคิดว่าสสเนี่ยนะฮะ พูดแล้วเนี่ยมันไม่มีน้ำหนัก
ครับพี่ถึก
คุณก็ต้องมาเถียงแทนเถียงกันแล้วก็ให้ประชาชนตัดสินว่าตกลงแล้วใครพูดมีเหตุมีผลกว่าแต่ปรากฏว่ากองทัพเรือไปอ้างโพลเนชั่น แล้วคุณจะมาฟ้องสส
ครับ
ครับ <laughs> ไปอ้างโพลเนชั่นมีหลายโพลนะฮะแต่ว่าไปอ้างโพลเนชั่นนะครับ